จีบผู้หญิงให้ติดนะคะ อย่าทำกับเธอ 5 แบบนี้นะคะ ซึ่งพฤติกรรมทั้ง 5 แบบนี้เนาะครูจะบอกว่ามันจะไปสะกิดต่อมเขานะคะ แบบอุ๊ยอยากให้แบบถอยห่างออกไปจากคุณเนาะซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าเราเป็นธรรมชาติอะเราเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ครูจะบอกว่าอันนี้แหละคือเหตุผลที่ผู้หญิงหลายคนตัดสินใจแบบว่าอุ๊ยไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยแต่มาดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง ลองกลับไปคิดดูว่าเอ๊ะเป็นเราหรือเปล่าโน่ <laughs> ข้อแรกนะคะก็คือเราทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือว่าไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่ <laughs> ซึ่ง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะเป็นคนพูดเสียงดังเกินไป หนักหน่วงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช้เสียงค่อนข้างจะวอลลุ่มนะคะ สูงไปนิดนึง ผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วนะ โดยธรรมชาติเขาจะชอบผู้ชายที่พูดจาสุภาพ นุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ ดูแบบเหมือนกับเป็นคนที่อบอุ่นแนวๆนั้นซะมากกว่าเนาะ แต่ว่ามันก็มีแหละผู้หญิงบางคนก็ ไม่ค่อยมายกับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลของผู้หญิงส่วนใหญ่นะ ว่ายังไงเขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าหลงไหลคนที่มีความสุภาพในการพูดนะคะ ใช้เสียงแบบทุ้มๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถลดเสียงเราลงมาได้นะคะ อันนั้นแหละทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นนะ ข้อ2นะคะ เราบอกข้อมูลส่วนตัวของเราแบบเยอะเกินไป แบบว่าอุ้ยลึกเกินไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีผู้หญิงเขาเจอครั้งแรกๆเขายังไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้น บางคนตกใจนะคะแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย พูดอะไรคะพี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะเกิน เพราะฉะนั้นต้องมีแบบ เส้นนะคะขอบเขตนิดนึง คือบางทีถ้าเกิดว่าเราไปพูดอะไรที่มันส่วนตัวส่วนตัวมากเกินไป เขาก็จะมองว่าเราไม่ให้เกียรติเขาด้วยถูกไหมคะ เรื่องส่วนตัวของเขาเราก็ไม่ควรที่จะถามเยอะด้วย เพราะว่าเดทแรกๆครูเกตมองว่าอาจจะทำให้คุณจีบไม่ติดได้นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะมีเส้นอะไรของเขากั้นอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานิดนึงอย่าเพิ่งไปล้ำเส้นเขามากเกินไป หรือว่าอย่าไปบอกอะไรของเราหมดจนแบบเขาตกใจ <laughs> ข้อ3ค่ะ คุณไปเร่งเร้าเธอมากเกินไปนะคะ มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เช่นสมมุติว่าทำไมไม่ไปล่ะ นัดรอบหน้าต้องมาสิ หรือว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปตรงนี้ตรงนี้กันได้ไหมหลังจากกินอาหารเสร็จอะไรอย่างเงี้ย บางทีผู้หญิงเขาแบบแต่ฉันไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าฉันไม่ชอบเธอสักหน่อย <laughs> แต่เราก็ยังแบบอยากจะให้เขาไปให้ได้ หรือบางคนเร่งเร้าถึงขนาดที่ว่า เราเป็นแฟนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย เร็วเกินไปนะคะ บางทีผู้หญิงเนี่ยเขามาเดทกับเราเนี่ยเขาอยากจะดูเราก่อน ดูนิสัย ดูการพูดจา ดูวิธีการใช้ชีวิต ดูนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปเร่งเร้าเขามากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเราเร่งเขาเยอะ เขาก็จะหนีหายไปเลย บางคนเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครมาแบบรู้สึกว่าไม่ให้ความเคารพเขาหรือไม่ให้เวลากับเขา เขายังต้องการเวลา ยังต้องการดูคุณไปอีกสักระยะนึงอะแต่ถ้าเกิดเราเร่งเกินไปอย่างเงี้ย โอ้ ผู้หญิงหลายคนใส่เกียร์ถอยนะจ๊ะ ข้อ4นะคะ เราไปแบบ ไม่ให้ความอิสระเขาอะไปล้ำเส้นเคารพความเป็นส่วนตัวของเขามากเกินไปเนาะ หลายคนนะไปเดทครั้งแรกๆ ก็แบบครู ผมอยากไปหาเขาที่ทำงานอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากไปทำให้เขาเห็นว่าผมจริงใจอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ยังไม่ตอบตกลงเลยหรือว่าเขายังไม่อนุญาตเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรแบบนี้นะคะคือผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้มากๆเนาะให้ถึงเวลาก่อนเขาก็อาจจะแบบอนุญาตเองหรือบางคนอาจจะชอบเซอร์ไพรส์ก็ได้อันนี้คือแล้วแต่คนแต่ว่าคุณต้องเคลียร์ก่อนนะว่าเขาเป็นคนยังไงเกิดทำอะไรโดยที่ว่าเขายัง ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราไปทำโดยที่แบบไปเซอร์ไพรส์แต่กลับกลายเป็นเธอเพ่นอะไรเงี้ยไม่ work นะคะเพราะฉะนั้นห้ามไปล้ำเส้นอะไรแบบนี้กับเธอเด็ดขาดหรือบางทีคุณนัดเขาแบบทานข้าวตอนเที่ยงใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอยู่ได้จนถึงแค่บ่ายสองอะไรเงี้ยก็ต้องบ่ายสองนะจ๊ะไม่ใช่ว่าบ่ายสองแล้วผมอยากจะไปนั่นต่อทำไมคุณไม่ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างนี้แสดงว่าเราไม่เคารพเรื่องเวลาแต่ถ้าเกิดว่าบ่ายสองปุ๊บเนี่ยคุณก็แบบโอเคเดี๋ยวคุณไปธุระต่อใช่ไหมโอเคนะเดี๋ยวผมไปส่งไหมหรือว่ามีใครมารับหรือกลับเองอะไรอย่างเงี้ยคือโชว์ให้เขาเห็นหน่อยว่าคุณเป็นคนที่มีมารยาทในเรื่องแบบนี้แล้วก็เคารพเขาด้วยอย่างเงี้ยผู้หญิงชอบข้อ5นะคะ อย่าไปแสดงพฤติกรรมแบบทำอารมณ์ขึ้นลงกับเธอเนาะในตอนที่แบบนัดเดทสมมุติว่านั่งอยู่ด้วยกันคุยกันได้ปกติพอแบบมีเหตุอะไรที่แบบหงุดหงิดใจขึ้นมาก็แบบ โวยวายลั่นเลย <laughs> แบบนี้เขาจะงงว่าอันไหนคือของจริงกันแน่เอ่ยถูกไหมเราก็อดที่จะกลับไปคิดไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะคนแบบนี้ตกลงเขาอันที่พูดหวานกับเราคือของจริงหรือว่าอันเมื่อกี้ที่โวยวายคือของจริงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องแบบนี้ให้มากๆนะคะอย่าไปแสดงพฤติกรรมแบบนั้นให้เขาเห็นเพราะเรื่องแบบนี้มันโชว์ถึงวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ของเราว่าเรามีความ สุขุมเก็บอารมณ์ได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมถ้าเกิดว่าโอ๊ยออกมาหมดเลยอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าบางทีผู้หญิงเขาก็เพ่นโดยที่เขาไม่บอกคุณด้วยนะคะแล้วก็มานั่งนอยว่าเขาเป็นอะไรของเขาทำไมเขาหายทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงบางทีเราทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวออกไปคลิปนี้เป็นความรู้ที่มีประโยชน์นะคะเอาไว้จีบผู้หญิงกันอย่าลืมเอาไปบอกเพื่อนๆด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย